เช้านี้เราก็มีเมนูมานำเสนอนะคะ นี่ค่ะ แกงลิ้นหมูใส่มะเขือค่ะ ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าครัวพร้อมๆกันเลยนะคะ มาค่ะ เราคั่วพริกแกงให้หอมๆนะคะ ตอนนี้พริกแกงก็หอมได้ที่แล้วเราก็ใส่ นี่ไปเลยค่ะ ใส่น้ำปลาร้าเพื่อความนัว หอมมาก หลังจากนั้นเราก็ใส่ผงนัวลงไปนิดนึง คลุกเคล้าคั่วให้หอม กำลังหอมเลย หลังจากนั้น เราก็ใส่ลิ้นหมูที่เราเตรียมไว้ลงไปเลย แล้วเราก็เติมน้ำลงไปนิดหน่อย เขือที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ ปิดฝารอให้มะเขือสุกค่ะ แล้วเราก็ใส่ใบมะกรูดลงไป สุกแล้ว เดี๋ยวเรามาใส่ ใบยี่หร่า เพื่อความหอม หอมมาก เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ แกงลิ้นหมูใส่มะเขือ หอมๆยั่วๆค่ะ